Vlad and Niki.
ให้หลับซะนะเธอ เฮ้ย โอ้ หวัดดีอลิส ฮะ อลิส โอ้ยไม่นะอลิสอยู่ไหนอะ เฮ้ยอลิสหรือเปล่าอะ โห เฮ้ยอลิสนี่นา เดี๋ยวก่อนนี่มันไม่ใช่อลิสตัวจริง ต้องไปตามหาอลิสให้เจอ ฮะอลิส ฮะอลิสอยู่นี่เหรอ นี่ไปไหนอะถ้างั้นมาทำความสะอาดให้เรียบร้อย อ๋อ สุดยอดเลย เธอนอนซะนะฮะ เฮ้ยนี่มันไม่ใช่อลิสนี่ อ้าว แล้วอลิสอยู่ไหนอะ ฮะ เฮ้ย โห เย้ เฮ้ยอลิสว้าว เฮ้ยไม่ใช่อลิสนี่นา เฮ้ยอลิสไปไหนอ่ะ ฮะเฮ้ย เฮ้ยอลิสอยู่ข้างบนนู่นน่ะ อลิส เด็กน้อยน่ะห้ามปล่อยให้อยู่ตามลำพังนะ ฮะ นี่ ไม่ใช่อลิส โชว์อีกแล้วอ่ะ เฮ้ยทำไงดีเนี่ยตามหาอลิสไม่เจอ ฮะเสียงอะไรอ่ะ หวัดดีจ้าอลิส อ้าว คุณเหมียวไม่ใช่อลิส ฮะ ฮะอลิสเหรอ ฮะ ชอบไหมชอบไหมล่ะชอบเปล่าโอ้อลิสนิกกี้ ดูแลพี่น้องของเพื่อนๆด้วยนะใช่แล้ว นี่อลิสโอ้ย นี่มาของของพี่นะ อันนี้ของฉันนะ เอามานี่เอามาของฉันนะ แม่ฮะ
จ๋าจ๋าเกิดอะไรขึ้นลูก
ก็อลิสแย่งของของผมอ่ะ
อ๋อ นี่แย่งของของพี่เหรอเฮ้ยอลิสเองก็ต้องมีห้องส่วนตัวนะ
งั้นก็ไปทำห้องของอลิสกัน
ไปเร็ว อาฮะ โหอันนี้แหละดีเนอะอลิส
ใช่
เราจะต้องมีเฟอร์นิเจอร์ ฮัลโหลดีค่ะเราอยากจะได้เตียงนอนตู้แล้วก็โคมไฟโต๊ะด้วยอ๋อพรมด้วยนะคะ ว้าวเยอะจังเลยอ่ะ ไปเร็วเข้า
แม่ฮะหนักอ่ะ
โอเค ฮัลโหลเพื่อนช่วยฉันหน่อยได้ไหม ฮะ <laughs> มาริโอดีจ้ะนี่ช่วยฉันหน่อยสิ อ้าวยังขาดเจ้าตู้อีกนะ
ตรงเนี้ย ตรงนู้น
อลิสเราต้องมีของเล่นใช่ไหมจ๊ะ
อ่าฮะ
ดูสิจ้าดีไหม ฮะ
อันนี้ดีไหมฮะ
เสื้อผ้าสวยจังเลย
โอเค
เราจะต้องซื้อหนังสือให้อลิสด้วยนะ
ใช่
นี่ไงจ้าน่ารักหรือเปล่า <laughs> อาตุ๊กตาสำหรับอลิส
รถสำหรับอลิส
และหนังสือเสียงสำหรับอลิส อลิสลูกแม่ดูสิจ้านี่ห้องหนูนะ เนี่ยชุดสวยๆ แล้วนี่ก็เตียงหนูนะชอบไหม <laughs> แถมยังมีรถอีกด้วยนะจ๊ะดีจัง สีฟ้าสีเขียวสีส้ม แล้วก็สีเหลือง เย้ ขอบคุณนะจ๊ะคริสที่ช่วยแม่ตกแต่งห้องให้อลิส
ไม่เป็นไรฮะ
วันนี้สนุกจังเลยนะทุกคน